ตอนนี้เราอยู่ในเกมแมเลยค่ะหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาประมาณหนึ่งพันล้านปีเราเล่น เราจะมาเล่นเกมไม่ได้แค่แล้วแหละแล้วเราจะเล่นแมววาคิลี่โคตรหายากเลย ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนตืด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  ตืด ตืดตืด ตืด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 อูเบเลอูเบเลเอือ ตอนนี้มันกระเด็นเอือ มันไม่เก่งกับแดงมันเก่งกับทุกอย่างเลย แต่มัน ภูมิต้านทานเองโจมตีของศัตรูจะไม่ลดลง ลดท่อนอะไรหรอก โจมตีเดี่ยวแต่แรงมาก ผมมีตัวนี้ซึ่งผมจะไปผ่านด่านเลย ผ่านด่านให้ได้ ไม่ใช่แมว พิเศษนะ เห็นเขาเล่นมา พิเศษ หนึ่งที แมวกวางเขาไม่ใช้เขาใช้อย่างนี้ แล้วก็เอาอะไรดีต่อ อ่าว่าโมเนโกไม่ใช่โมเนโก อะไรพัดลมไปแหละอันนี้ไม่รู้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวก็เยอะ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  สามพันเยอะมาก อย่างน้อยก็น้อยกว่าไอ้ แฮกเกอร์แฮกเกอร์โคตร โอเคต่อหน้าก่อน คือผมว่าผมจะบุกจริงมันเท่ ผมที่สุ่มได้ เอาแพ็คนี้เลย เพราะว่าผม แพ็คนี้ผมจะผ่านด่านนี้ให้ได้ อือมูลอืออือ เอาพัดลมมาแล้วนะเอาทุกอย่างโอ้ขัน ทุกอย่างมาแล้วอย่างนั้นเราจะลุยนะให้มันเท่ากันหน่อยได้กดนี่ไง โอเคไว้เลยลุยเลยไหม เอาลุยเลยเสียพลังสังแมมมันเถอะขอให้ได้วาคิวลี่ก็พอละ วาคิวลี่แล้วก็ไว้วาคิวลี่ไว้ทุกคน มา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 แล้ว แต่มันมาเร็วเกินไปไหม ไม่น่ากดเลย มันต้องมันต้องแบบ speedrun เทโรเนอร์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 แต่มันเกินก็ได้เร็วมากเลยนะ ดีดีดีเริ่มได้ละเริ่มตั้นได้ดีเริ่มตั้นได้ดี ต่อมาเอาซื้อนี่เห็นพี่เขาซื้อนี่ บูตึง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  โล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 โอ้โหโลกันได้บ้าแล้ว มันเป็นตัวลอย ส่วนตัวเล็กๆไม่มันก็โดนอยู่ไม่ใช่ ยิงมาหนึ่งที เรียบร้อยโดนมาหนึ่งที โดมินิกโดมินิกดอมโดมินิก ดอมโดมินิกต้องกดย้ำๆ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 ทุกคนต้องกดย้ำๆยากเกินไปไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่ตายจริงเนี่ย อื้อหือยากเลยทีนี้ โอ้ยาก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  เฮ้ยพอ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเลือดบอสเหลือเท่าไหร่อ่ะ เพราะเราได้โจมตีบอสอยู่นะ เก้าสิบหกโคตรเก่ง ดูโฆษณาได้เติมฟรีเอามาเลย โฆษณา โฆษณาจระเข้ จระเข้ เออออกไปเลยฉันจะขโมยเกิด จะวิ่งหนีแบบ สร้างถิ่นฐานจู เอาคนมาคนมา ยิงปิ้วปิ้วเออค้างค้าง ค้างไปเลยเรียบร้อยเกมมันค้าง ไปดูปิ้วปิ้วไม่ได้นะ เกม มันชื่ออะไรอ๋ออันนี้ค้างอะไรนะ นานจังเลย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  นานจังเลย นานจังเลย มีคนอยู่สามคนผมกับคนสาว คนไหน คือ คืออะไรวะ มาต่อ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  ฉันไม่เล่นหรอก อืม หลอดโมบาย เย้ เออค้าง มาไม่สนไม่สนไม่สนเอามา ทุกอย่างเต็ม เต็มหมดเต็มหมด ต้องไหวแล้วนะ ไม่ไหวไม่รู้ละ ไม่ไหวไม่รู้ละไม่ไหวไม่รู้เอาไททันมาด้วยเอาไททันมาด้วยตีหมูไททันตีหมูไททันตีหมูมันตีมาตุ้มไม่โดน จะเดินไงล่ะ มันตีหมัดหมัดพระเจ้าดาวเหนือโปะโปะปะปะโอ้โหเฮ้ยมันเล่นง่ายขึ้นอ่ะ อืมพลังแห่งเงินตราเงินตาปลอม หรือเครื่องเอา มันกดย้ำๆมากดย้ำๆกดย้ำๆอยากแล้วเนี่ยปูมาหนึ่งที หายเกลี้ยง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  stun ได้ stun ได้มันต้อง stun อย่างเดียว มันสู้ไงไม่ไหวอ่ะต้อง stun stun แล้วก็โจมตี ตีแค่นิดเดียวเลื่อนลดไปสี่หน่วยก็ดี แต่ว่ามันมาเยอะจนตีไม่โดนน่ะ เอ้ยนอนตอนนี้ลำบากมากเลย นี่คนลำบากมากแล้วคนตอนนี้ลำบาก ขั้นวิกฤตแล้วแหละ เราก็ดีเราได้เต็มจะได้ไม่ต้องกดไม่ต้องกดเต็ม อย่างนี้เดียวอย่างนี้เดียวอย่างนี้เดียว เออยิงไปหนึ่งทีปู๊มาหนึ่งที ต้องไหวแล้วแหละต้องตีเลือดบอสให้แตกโดยลีโอนี่แหละ ลีโอคือดีที่สุด ลีโอคือ monster มัน monster หรอไม่ monster ลีโอมันไม่ใช่ monster แต่เรารอไม่ได้เอามาเอามาเอามา มาเอามาเอามาเอาต้องต้องเอามาแล้วแหละ ต้องเอามาด่วนเอามาด่วนเออตีไปหนึ่งมันตีหนึ่ง ไททันไททันไททันทุกอย่าง ทุกตัวมาทุกตัวกันกันกัน กันให้มันไม่หายไปไหนหรอกมันไม่ไปไหนหรอก โอ้ทีเดียวสองทีตายหมดเลยเหรอ เมื่อไปแล้วเนี่ยเราจะผ่านด่านนี้ด้วยกันได้ไหมเนี่ย เพราะเราสตันอย่างเดียวเลย จะไหวไหมเนี่ย สตันเราต้องสตัน เราต้องสตันอย่างเดียว เราสตันขนาดใช้เทคนิคที่แทงโฟเชงยังไม่ไหวเลย นี่ก็เรามีอูเบอร์ตัวเดียวเนี่ยค่ะ พี่แทงเริ่มสอง สามสี่ตัว มันเริ่มเดินมาแล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอเคพอคิลี่เอายากจริง เรือบอลมันเหลือเท่าไหร่ยิงเลี้ยวยิงไม่ทัน เรือบอลเหลือเท่าไหร่ อุ้ยเหลือนิดเดียวนี่ แสดงว่าตอนที่ บนที่หนึ่งยังคงมี มีสองท่าคุณเข้า ตาจน เก็บสมบัติและอัปเกรดแมวของคุณ สมบัติอ้ายบ่มีเลย ไหนสมบัติ เฮ้ยจี้ โอ้ ไม่เต็มสักอันหนึ่งเลย อันนี้มันน่าจะสงสัย อะไรนะ อีปะ ไม่เอา ไม่ชอบ อูเบอร์แลเก่งไม่พอ อูเบอร์แลมันเก่งนะ แต่ว่ามันตีเดียวถ้าเกิดมันตีหมูคนเดียว อ้าว ถ้าเกิดให้ไอ้เล่นมันจะเล่นโง่ ไม่ได้ด่านะนี่พูดผิด มันจะโง่เลย ลองกดตัวไหนไม่กดไปลองกดตัวนู่นมันเข้าบ้านมาแล้วตู้มแตก แต่เอมันจะเล่นจริงก็ได้ส่วนเราก็เหรอ มาหยิบใช่ไหม กดอันนี้หนึ่ง สอง ลุย โอเค ที่ไหนอีก พี่ นี่วิธีนี้ได้ผลนะ เราแค่กดหนึ่งสองครั้ง ยาน ยู เอฟ โอ อยู่ไหน ซาฮารา ไว้หมด หนึ่งสองสอง ก็เลยปุ่ม ศิลานักปราชญ์เปิดใช้โอ้ศิลานักปราชญ์ชื่อ เปิดใช้งาน เอ็กซ์ พี ที่การต่อสู้จะเพิ่มขึ้นแค่นี้โอ้โหไม่น่าซื้อเลย ดูใบ ไปดูใบกัน ดูใบที่ไหน เอฟ เออ ไป ใช้กันเลยปูม ภาชนะใส่ขายก็ใส่จริงๆนั่นแหละง่าย เปิดใช้นาฬิกาสัมพันธภาพ ชื่อเปิดใช้งานความเร็วการผลิตแมวเพิ่มขึ้น ชื่อรัวๆ ออสเตรเลีย เอาเลยไหม มันจะได้เปล่า เออ ปุ้ม ได้ด้วย ได้ด้วยเซฟยักษ์ เซฟยักษ์เปิดใช้งานความจุเป๋า ตังแมวกำกรเพิ่มขึ้นแมวกำกร เปิดใช้ตั้งหลายอันนะ เยอรมนี เป็นนี่ครับเปล่า ต่อไป เยอรมัน ตูม เอาไม่ได้ซะด้วย โอเค โอเคพอเอาไปเลย กินไปเลย ตูมใส่ใส่ได้ด้วยโอเคได้เบียร์มาเลย มันคืออะไร เปิดใช้งานพลังชีวิตฐานทัพเพิ่มขึ้น สเปนเหรอ ถ้าเกิดเราไม่อยากเสียเราก็แค่เข้าไปเล่นธรรมดาสเปน ส่วนเราเล่นธรรมดา สเปนก็เก่งนะ อืมแพ้กัน สเปนหน่อยสิบแมวเลิกซะแล้ว สเปนตัวอ่อนนี่ลืม รอยาวๆเอ้ยเซที่โดตุ๊ดซาดาเด มาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะเล่นแต่นี้จบก็น่าจะพอแหละเพราะน่าจะได้เลย รีบเล่นให้จบแล้วกันนะทุกคนทุกคน จะได้โอเวอร์แรตอนไหนเฮ้ยเพิ่มขึ้นจริง เพิ่มขึ้นนิดนึงนิดนึงเผาจุงอ่ะ แต่ก็ มันก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ มันก็ง่ายนะ easy เลยอ่ะ รอไปรอไปรออูเบอร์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  ตัวเดียวจบทุกอย่าง ตัวเดียวจบสถานการณ์ไม่ต้องตัวอื่นเพราะมันเก่งอยู่แล้วไม่ต้องเอามาเพราะว่ามันเก่งอยู่แล้ว มันต้องตัวอื่นเท่านั้นเองจะไหวไหมเนี่ยนะ คงไม่ไหวคงต้องเสกตัวเพิ่มหลานนั้นนะตืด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 เสกตัวเพิ่มนิดนึงเอาพวกรหัสโปแปะโปแปะโปแปะ ยิงมาหนึ่งที อุบมา ตุบ ปั๊ม เฮ้ยโอ้โหพี่ด้วยน้อง น้องแมวพี่ อ่ามันก็รีโหลดแมว โมนิโกะแทบไม่ขึ้น แต่มันก็เร็วขึ้นนะเนาะเพราะเราเก็บสมบัติไม่ครบ บุกมันเลยบุกให้เร็วๆเลย ตีไปเลยเว้ย ตีไปเลยที ตีไปเลยทีจระเข้ด่านจระเข้ว่าเด็ดจระเข้ จระเข้แล้วก็จระเข้ ไม่จระเข้อย่างเดียวเลยนะ ทำไมด่านนี้มีแต่จระเข้จำไม่เห็นได้เลย ไม่จระเข้จำไม่เห็นได้เลย ตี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 ให้ตายตีให้ตาย ตีให้ตายเร็วดิ ตีให้ตายไปเลย โอเค ไม่ได้สมบัติโอ้เสียเวลาเลยไปตั้งนาน อย่างนั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับมันขอรับมันก่อน หรือว่าตอนเรื่องความเร็วหนึ่งอันหนึ่งอันเอง งั้นก็ขอไปนะครับ
ไปฉี่กับแม่